สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูอีกสูตรนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะถึงวัน สรุปแล้ว ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เป็นเงาปะ บนนะคะ บน 7แล้ว บนที่7แล้ว 1/7/67 ตัดไว้ มาทำสูตรแปลกๆให้ดูนะคะ แต่ก่อน2 ปีที่แล้วเข้าดีดี ลองมาทำดูอีกก็เข้าอยู่ <laughs> เอาแบบโบราณแบบ ของพระเนาะ ของพระสอนให้แต่ก่อนนะ เลขที่ออกก็คือ6 9 0ล่างไปที่60เราจะเอา0บวก9เอา5หรือไม่ต้องบวกก็ได้เอา5นับ แต้มลงมาเลย5ลดไป2คือ3ลดไป2คือ1ก็9ตรงนี้แหละ <laughs> บวกได้9ทีนี้9บวก1เป็น0 1บวก1เป็น2 3บวก3เป็น6 3บวก5เป็น8ได้มาแล้วสรุป ถ้าเราเอาหมดนี่มันจะมี8ชุด แต่เราไม่เอาถึง8 0บวก1เท่ากับ1นับแต้มลงมาคือ2 3 4เฮ็ดยืดแท้วะมันสิพอ1บวก5เป็น6 7 8 9 มองว่าเห็นหุ่งเลย เอาตัวที่ชนกันนะคะ 8 9 8 9 2 3รู้ดี 2 3 ถ้าเราจะเอาชนจับคู่กันทั้งหมดนี่มันจะเยอะ 12 ชุด แต่เราไม่เอาถึงที่โน่น เราตัวที่ชน เอาตัวที่ชนกันเนาะ ก็คือ 8 9 2 3 จับคู่กันก็คือ 8 2 8 3 9 2 9 3 หลักร้อยแล้วก็มาจับเอาที่ 5 6 แบบนี้มันจะครบร้อยครบมาครบหลักร้อยเลย เราเอาที่ 5 9 3 6 9 3 จะประมาณนี้ แต่ก่อนดังมากเลยสูตรนี้ จับ12ชุดเลย แต่ก่อนดังมาก12ชุดจับโอ้ยซื้อกันอุตลุด ตอนนี้มาตัดออกเอาแค่4ชุด เข้าไปที่ 93 593 หลักร้อยจะแม่นไหมงวดนี้งวดที่เราจะใช้นี่ เขาว่าศูนย์ดับ ศูนย์ดับทุกหลัก <laughs> 8ก็ดับทุกหลัก เอามีแต่ตัวดับ เลขที่ออกก็คือ 5 9 3ล่างไปที่ 4 2 2 บวก 9 10 11ได้ 1 7 บวก 9ใส่เลยเนาะ 1 2 3 4 5เอามานับขึ้น เอามานับขึ้นเพราะว่า2 1 บวก 5มันได้7เลย1 บวก 1ก็ได้ 0 3 บวก 1ก็ได้ 4 5 บวก 3 5 แล้ว 6 7 8ได้ 8 7 บวก 3ก็ได้ 0 1 2เด้ออันนี้ผิด <laughs> บวกผิดเลย1 บวก 3เป็น 4 5 6 7 4 บวก 5เป็น 9 0 1 2จับที่ชนกันนะคะ จับเอาที่ตัวมันชนกันก็คือ 0 1 5 กับ 4 5 กับ 4 2ก็มีด้วย อันนี้แหละ 4 5 4 3จับคู่กันก็คือ 0 4 0 5 1 4 1 5จับ2สูตรชน หลักร้อยของเราก็คือ 5 5 6 5 6 5 6ไม่คุย 5 7 5 0 4 6 0 4เลขที่ออกไปก็คือ 0 4 5 0 4 ยาวเนาะ ยืดโพด เอายืดโพด เอายืดยาวเกิน งวดที่เราจะใช้นะคะ เลขที่เราก็คือ 5 0 4 ล่างไปที่ 3 1 1 บวก 9 เท่ากับ 0 เอา 6 ตั้งไว้เลย 6 ถอยลงมาก็ได้ แต่เราได้ที่ 0 0 1 2 เอาบวก 2 เลย อันนี้จริงแล้วลดแต้มลงมาเนาะ 4 2 0 ยืดไก่โพด 0 1 2 3 อันนี้บวก 3 เลย 4 5 6 7 นี่เป็น 7 6 ก็บวก 3 เป็น 9 แต่ 2 บวก 1 เป็น 3 0 บวก 1 เป็น 0 0 ด้วยจ้ะ 0 ตัวนี้ไม่เอา 4 บวก 1 เป็น 5 6 7 8 5 บวก 5 เป็น 0 1 2 3 ได้มาแล้ว 6 7 2 3 จะอยู่ที่ 2 3 กับ 6 7 0 ไม่มี 0 1 เป็นหลักร้อย ก็คือ 2 3 6 7 จับคู่ก็คือ 2 6 2 7 3 6 3 7 ชอบตัวไหนก็จับไปตัวนั้นนะคะ หลักร้อยคือ 0 1 เราจะเอาตัวนี้แหละ เพราะว่าชอบ 3 7 เนาะ จะติดดับติดอะไรไม่รู้ 0 3 7 1 3 7 4 ไม่มีเลยนี่ 4 ไม่มีเลยในสูตรนี้ 4 ก็มีอยู่ 4 7 เลย เลขชนตรงกันตัวเลยค่ะ จัดไป37นะคะ หรือว่าลง เอาไปตัวนี้แหละ ติดดับอะไรไม่สน <laughs> เอาไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน กงก็ได้ยก คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า